สวัสดีค่ะ เรา Sistra Lyrics เทพีความอุดมสมบูรณ์ คนสวย เอ แอล เอส V Singer จากค่าย OutLore ค่ะ ในวันนี้บูธ OutLore ของเรานะคะ ก็มีสินค้าน่ารักเยอะแยะ มาให้เจ้ามี่ได้ช็อปกันฉ่ำๆ แล้วที่พิเศษเลยเนี่ย คือโปรโมชั่นคุกกี้ลาย Talent และลายบง member สุดน่ารัก พร้อมกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ มาให้ทุกคนร่วมสนุกกันด้วยนะ โปรโมชั่นที่ หนึ่ง เพียงกดติดตามช่อง YouTube Talent และถ่ายรูปกับ Standee V ท่านที่ต้องการซื้อลายคุกกี้ พร้อมติดแฮชแท็กของ V ท่านนั้นๆ เป็นสาธารณะ รับสิทธิ์ซื้อคุกกี้ไปเลยชิ้นละ หนึ่งร้อย บาททันที จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท เช่น กดติดตามช่อง Sistra ใน YouTube และโพสต์รูปที่ถ่ายกับ Standee พี่ซิดพร้อมติดแฮชแท็กมัมมุยหรือ แฮชแท็ก lyricsplay เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็รับไปเลยสิทธิ์แลกซื้อคุกกี้ในราคา หนึ่งร้อย บาท โดยเธอสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกกินพี่ซิด <coughs> คุกกี้ลายพี่ซิด หรือบงนกฮูกสีชมพูหวานแหวว โดย หนึ่ง รูปต่อวีหนึ่งท่านต่อ หนึ่ง สิทธิ์เท่านั้นนะ โปรโมชั่นที่ สอง ซื้อของในบูธครบทุก ห้าร้อย บาท ได้รับสิทธิ์ซื้อคุกกี้ในมูลค่าเพียง แปดสิบ บาท หนึ่ง ชิ้น โดย หนึ่ง บิลต่อ หนึ่ง สิทธิ์เท่านั้นนะ อ่ะ เสริมอีกหน่อย ถ้าใครอยากได้คุกกี้ลายคนท้อสีรุ้ง จะสามารถรับได้โดยใช้โปรโมชั่นที่ สอง หรือซื้อในราคาปกติเท่านั้นนะ โปรโมชั่นพร้อมของน่ารักน่ารักนี้มีเฉพาะวันที่ สี่ถึงหก เมษายน สองพันยี่สิบห้า ที่งาน V-Fair Summer Paradise เท่านั้น แวะมาช็อปมาชิมพี่ซิดลายดอก และ talent ในบ้านกันเยอะๆนะคะ กูสอย่างอื่นนอกจากคุกกี้เนี่ย เก็บไว้ที่บ้านก็จะมงคลร่ำรวยนะเธอ <laughs> อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะ แล้วเจอกันค่ะ